สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับที่ อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับวันนี้ติงลี่จะพามารีวิวรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวแคป Highlander เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นสีเทาดำ นะครับเดี๋ยวติงลี่พาไปดูรอบๆคันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ Blind LED นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าก็จะเป็น โครเมียมนะครับลักษณะก็จะเป็นเขี้ยวแล้วก็มีโลโก้ Isuzu นะครับผมนะครับส่วนไฟ นะครับ จะมีไฟ ตัดหมอกนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกจะเป็นสีขาวนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวติงลี่พาดูรอบๆคันเลยฮะ ตัวนี้ ในส่วนของล้อแม็กนะครับจะเป็นขอบ17นะครับลายใหม่ นะครับตัวนี้ นะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น LED นะฮะรุ่นนี้ แต่ว่าสีเทาดำนี่ สวยมากครับผมสวยมาก อยากบอกว่าไฟท้ายรุ่นนี้ <laughs> สวยงามมากครับผมไฟท้ายสวยงามมาก เป็น LED เช่นกันนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะมีกล้องหลังเข้ามาด้วยนะครับผมนะครับจะเป็นกล้องหลังนะครับไฟท้าย ก็เป็น LED สวยงามทีเดียวนะครับ จะมีโลโก้นะครับตัว Z นะครับอยู่ทางด้านท้ายนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากเห็นตัวรถจริงๆก็สามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์นางรองได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับผม ในส่วนของด้านในนะครับแผงประตูข้างเนี่ยครับจะเป็นบรุหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะหนัง นะครับ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะรับกับสรีระของเราด้วยนะครับดูครับเหมือนรถสปอร์ตนะครับผมนะครับจะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับนี่ดูเบาะนะฮะดูเบาะ จะเหมือนรถสปอร์ตเลยครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ส่วนกุญแจนะครับรุ่นนี้จะเป็น immobilizer นะครับเนาะนะครับกุญแจนะครับป้องกันการขโมยนะครับ มี cruise control มาให้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นหน้าจอ MID นะครับ ใหญ่แล้วก็ดูมีมิติสวยงามนะครับทีเดียวเลยนะครับ ด้านบนคอนโซลหน้าก็จะเป็น บุหนังนะครับผมบุหนัง สวยงามนะครับ ส่วนจอตัวนี้ก็เชื่อมต่อ USB Bluetooth ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวติงลี่จะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับในรุ่นใหม่รุ่นนี้ นะครับ ส่วน แอร์นะครับก็จะเป็นตัวมือหมุนอยู่นะครับแอร์รุ่นนี้นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ออกแบบมาตัวนี้ก็จะเป็นด้านบนก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนเงาเงานะครับ ออกดำเงานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหนังดูแลรักษาง่ายนะครับ มีตัวควบคุมนะครับ ความเร็วลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ เกียร์ก็ เป็นโหมดแบบ Lineartronic นะครับเนาะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับ โดยจะมีตำแหน่งตัวบวกอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าให้เข้ามาแบบ ครบครันทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ มีทั้ง Cruise Control นะครับ มีทั้ง Idling Stop Start นะครับ ด้านนี้นะครับ มีตัว ESC แล้วก็ TCS นะครับ ควบคุมนะครับการทรงตัวขณะขับขี่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของป้องกัน การออกตัวนะครับล้อหมุนฟรีนะครับ ทางลื่นต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มีด้วยนะครับ ครับผมนะครับก็นะครับ ขอบคุณนะครับเนาะลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจของติงลี่เองนะครับ ยังไงนะครับติงลี่ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับที่ติงลี่จะลงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ